ครับผม ก็สวัสดีนะครับมิตรรักและแฟนเพลงนะครับเออ เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับเออสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของอ่ากลิ่นเกสรป่านะครับอืม ก็เหมือนเดิมนะครับหาผึ้งหาแมงนะครับ ไม่หาผึ้งจะไปทำไมล่ะครับไปรับจ้างเขาก็ไม่เอาไปสมัครงานโรงงานเขาก็บอกว่าแก่แล้วอย่ามาเป็นภาระโรงงานเลยนะครับอืมก็เลยมาหาผึ้งนะครับอ่าต้นยูคานะครับก็ทอยประมาณสัก อ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะไม่ถึงยี่สิบนะครับเออผึ้งกำลังที่สวยนะครับปล่อยไว้หลายวันนะครับเออ ขึ้นไปดูแล้วจะเป็นยังไงก็ นะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เออกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับจะได้รับชมนะครับเออกลิ่นเกสรป่างานของพันชลานะครับโอเคครับ มันจะถึงไหมหรอ เออ ดูเหมือนจะไม่ถึงอ่ะ ครับผม ชีวิตมันก็อย่างนี้นะครับ เออ ไม่กระเดือบก็ทอยนะครับช่วงนี้ สูงสูงครับขึ้นไปอีกหน่อย เห็นผึ้งไหมครับอืม คงจะไม่เห็นแล้วครับมันบังกิ่งอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับอืม ดูที่ว่ามันอ่ามีน้ำมีท่าไหมนะครับหวังว่าจะนางฟ้านะครับอืม ทอยก็ประมาณสักสิบห้าตัวขึ้นมานะครับ เออพักเหนื่อยเอาแรงนะครับ เดี๋ยวไหวไหมล่ะ นะครับเอาทอยหอยไว้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปหากิ่งนะครับผึ่งอยู่นู่น นะครับ มันสิเดือใบบอ ฮะ ฮะ โอ้ นะครับ เอาทอยหอยไปแล้ว โอ้จังได ต้นยูคากับมือนะครับเอาครับประมาณสักสองเมตรนี่แหละ โอเคครับถึงผึ่งละหวดเลยครับ เหลืออีกนิดหนึ่ง <laughs> นี่ห้างผึ่ง นี่ครับ เงียบๆละ หาบนวางกล้องครับ ขออนุญาตไม่เอากล้องขึ้นนะครับ มันลื่น นะครับขวนครบจะหมดก่อน โอ้ยังไงล่ะนี่ ปล่อยไว้ตั้งหลายวันเลยดิ โอ้ลังกระดาษอีกอะ แม่นแนวบ่ โอ้ โอ้จะถึงห้องกระดาษเว้ย โอ้ ได้น้อยนี่ ปล่อยไว้ตั้งหลายมือ ถึงโมมิเกสร เฮ็ดลูกท่า ขออนุญาตแปลงร่างนะครับสวมถุงมือแปลงร่าง ไม่ไหว ฝนมันเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่นะครับ ขออนุญาตแปลงร่างนะครับ โอ้ เกือบ เออ ปล่อยไปจะหลายมือเลยได้นี่ น้ำเป็นแดงน้ำ โอ้น้ำไม่มี น้ำ ก็ใส่ดาวถุงมาใหม่ น้ำบ่มีทำ โอ้ยตั้งบัก โอ้เกือบยี่สิบตัว น้ำไม่มี ไม่มีน้ำโอ้ยรอน้ำ รอแล้วก็รอเล่านอนน้ำพึ่งนี่ เฮ้ หมดมาจ้าเทียน้ำก็ได้ ปล่อยหลายมือเร็ว ถึงบ่ ถุงเด้ เชือกสิบ่ถึงเด้นี่ โอ้โหถึงพอดีเชือก เหลืออีกนิดนึง <laughs> เชือกมันสิบห้าเมตร เฮ้ย โอ้ย ก็ โอเคนะครับรังนี้ก็ปล่อยไว้แต่หลายมือนะครับบ่แม่นว่าบ่ปล่อยนะครับปล่อยไว้ประมาณสัก โอ้ สิบกว่ามือนะครับใส่ลูกซาซาน้ำก็บ่มีนะครับเออเอาครับผมจังไดถ้ามีรังต่อไปเฮาก็ไปเบิ่งรังต่อไปนะครับเดี๋ยวผมที่ลงที่ถอดถ้อยนะครับถ้อยก็ประมาณสัก เกือบยี่สิบแล้วครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวนะครับเออเดี๋ยวครบมันที่เบิดก่อนผึ่งมันที่กวนนะครับโอเคนะครับเออ ฝากด้วยครับเด้อจังไดก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกระดิ่งนะครับให้กำลังใจพรานแก่เนี่ยโอเคครับผม